วันนี้ได้กินอาหารแล้วทำไมทุกท่านไม่มีใครยอมขยับมาเลย ทำไมไม่มีใครยอมขยับมากินข้าวกันเลยมา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาใครจะสวัสดีท่านผู้ชมกับยายมาใครจะสวัสดีท่านผู้ชมมาเลยค่ะมาแล้วเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนคุณผู้ชม มาแล้วค่ะไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่า นะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงใครเสียงใครมันเห่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงใครเห่ามา อุ้ยพี่บุญบอกอย่ามาเห่าตอนนี้ดิพี่จะกินข้าว พี่จะกินข้าวอย่าเห่าตอนนี้ โอ้โอ้เอา เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะเอาแล้ว เอาแล้วไปกันแล้วค่ะได้ยินอะไรเอ่ย โอ้ตื่นกันใหญ่เลยเนี่ย พากันตื่นใหญ่เลย เอาลูกอ่ะกิน อาด้าอ่ะกินนะคะ อันนี้นะคะอันนี้กินนะคะ นี่ของแมนแมนครับมาหายายมา มา ไปเร็วมาเอานี้แมนมา แมนมาไกลหน่อยมาหายายนี่มาแมน เร็ว ดาไปกินของดาเลยนี่ของแมนเขา พี่บุญกินแล้วนะ ไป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 อย่ามาใกล้ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นของพี่แมนเขา ไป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  ไปไปไปอ่ะ ไม่มีใครยอมฟังยายเลยมา พี่บุญก็บอกว่ายายขอกินหน่อย มาลูกมาบุญ บุญไม่กิน แมนเอ้ยแมนแมนมา เอาลูกมามาเร็ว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 มาตรงนี้ มานี่มามุมนี้อย่าเดินเฉไปทางอื่นได้เวลาอาหารแล้วลูกเดี๋ยวค่อยไปทำงานหนูจะไปทำงานใช่ไหมได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมมาแล้ว มากินก่อนเร็วมากินใกล้ๆนี่มาท่านผู้ชมอยากเห็นแมนกินข้าวท่านผู้ชมบอกแมนครับกินข้าวให้ดูหน่อย มา เอ๊ะ ข้าวให้ท่านผู้ชมชมหน่อยแมน เด็กดี เด็กดีครับแน่กินแล้วเห็นไหมบุญเขาก็กินนะ บุญกินให้หมดสิ วันนี้มาคุยอะไรกับท่านผู้ชมเนี่ย นะจะคุยอะไรกันดีแล้ว ที่คุยบอกว่าวันนี้ทำไมได้กินข้าวช้าจังเลย หิวก็หิวหิวจนจะต้องไม่อยากกินเลยนะ นะคะหิวมากเลยเดี๋ยวไอ้หนูน้อยมาเอาลูกอากิน กินนะกินนะกินนะเร็วๆ รีบกินรีบกิน ก่อนจะสตาร์ทเครื่องได้นี่ลีลามากเลยนะเราเนี่ย สวัสดีทั้ง 11 ท่านค่ะ พี่บุญ หนูกินเสร็จแล้วเหรอนะตั้งกล้องใหม่ให้ได้เห็นมุมด้วย เห็นพี่บุญด้วย มุมพี่บุญด้วยค่ะ มุมนี้ใหญ่ไปหน่อย เอาลงหน่อยนะท่านผู้ชม จะได้เห็นสามสมุนเขามา กินหมดยัง โอ้ยังอยู่นี่นะ ยังอยู่เยอะเลยนี่นะนี่อะ วันนี้ทำไมทำท่าเฉยๆเดินออกไปไวแท้มา มาดูมาบุญ ไม่ต้องไปรอมากินเลย กินให้ทันเวลาเลย มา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 นี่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 อะไรเนี่ยหมูต้มหมูต้ม ยังอร่อยเสมอเสมอเลย อร่อยเสมอเสมอเลย นี่ไงลูกนะ อันนี้นี่หมูต้มนะ วันนี้ทำไมมองมองแล้วก็ถอยถอย เป็นยังไงคะวันนี้มองมองถอยถอย กินเยอะไปใช่ไหม เมื่อวานยายให้ไอ้ที่เป็นอาหารว่าง <laughs> อาหารขนมสอนเด็ก กินกันใหญ่เลยค่ะวันนี้มาสงสัยจะอิ่มเมื่อวานให้กินเยอะเกินไป อ้าวอ้าวเติม คนนี้ต้องเติมเยอะหน่อย ไปเดินเล่นในสวนนะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมสวนกันนะเอาเติมให้หมดเลย พี่บุญไปรอแล้ว คุณไปนั่งรอ ตาม สวนนู่นนะมั้งค่ะจะเดินไปนู่นนะตุ่มตะตุ่มตุยไปแล้วท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ คุณสุกัลยาสวัสดีจ้าเด็กๆ <laughs> ขอบคุณกดไลค์จากคุณสุกัลยานะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเลยค่ะ วันนี้ยายก็มาป้อนพวกเขาสายหน่อยโอ้ขอบคุณหัวใจสีแดง ที่ลอยละล่องมานะคะวันนี้ปลาแมนกับแพนด้ายังกินกันไม่เสร็จค่ะ แต่พี่บุญนี่เหลือนิดนึงนะคะ คุณสุกัลยาบอกรักรักเลยป้าแมนก็บอกว่าผมก็รักคุณสุกัลยาเช่นกันครับ ขอบคุณมากๆเลย ค่ะขอบคุณไลค์ที่2นะคะ ที่กดมาให้พวกเรา แล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจเนาะน้องหมากินข้าวทุกวันเลย <laughs> น้องหมาบ้านนี้ได้กินข้าว ดูแมนนะคะ กินไปเต้นไปค่ะ ไม่รู้ปวดท้องอืดหรือเปล่าแมน ฮะกินไปเต้นไป <laughs> กินไปขยับไปอ่ะเป็นยังไง อ่ะ อยากจะวิ่งเหรอพี่บุญเข้าไปแล้วใช่ไหม เอาแล้วค่ะ ไม่เป็นอันกินแล้ว ไม่เป็นอันกินแล้วท่านผู้ชมดู FC จ๋า พี่เขาไปเห่าอะไรนู่นน่ะ ไอเรายังจะโอ้โหมาแยกเขี้ยวใส่จอ อาเวอาเวอาเวกันใหญ่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวยายจะฟ้องท่านผู้ชมทั่วโลกเลยเนี่ยดูเจ๊ น่ารักที่ไหนละเนี่ยใครฟันสวยกว่ากันน่ะ ฟันฉันสวยกว่าฉันอ้าปากสูงกว่าด้วย พ่อบุญหวัดดีขอบคุณค่ะ อย่าทะเลาะกัน อ่ะ มา เห็นไหมเนี่ยทะเลาะเขาเลยอะไรเลยสำลักเลย แมนมาหายายมาอ่ะน่ะสำลักเลยนั่นเห็นไหมนะท่านผู้ชมจะหัวเราะขำกักแล้ว มาทะเลาะกันอดไม่ <laughs> แมน แมนนี่ของเธออยู่นี่ยายเอาหนีมานี่แล้ว อ่ะกิน <laughs> แมนทะเลาะเขาเสร็จมองหาอาหารเอ๊ะอาหารฉันหายไปไหนยายยกหนีตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยเนาะเด็กเอ้ยเด็ก กำลังสตาร์ทเครื่องอร่อยอร่อย อย่าทะเลาะกันไหมคะนั่น จะกินของเพื่อนไม่ได้ยายยกหนีเลยไปกินของพี่บุญแทนค่ะส่วนพี่บุญไปเห่าทำงานอยู่ข้างๆนะคะ ไปก่อนเลยไม่เป็นอันกินข้าวเลยค่ะมีวันนี้ข้างๆเขาจะมีมาเกี่ยวข้าวกัน ไปแบบใครมาข้างรั้วไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย ลูกบุญ พักก่อนไหมลูกพักก่อนไหม น้องก็บอกหนูก็อยากจะไปช่วยพี่แย่เหมือนกันเลยเนี่ยวิ่งตามพี่แล้วค่ะ วันนี้ไม่เป็นอันกินแล้วเพราะว่า อยากจะไปทำงานท่านผู้ชมดูสิคะความน่ารักของเด็กๆเขาไม่มีการขี้เกียจเด็ดขาดเลยค่ะ แม้แต่กินข้าวอยู่ยังต้องวิ่งเลยนะคะนุ่นค่ะอันนี้พี่บุญไปทางซ้ายนะพี่บุญกลับมาแล้ว พี่บุญบอกมันจะมาช้าทำไมนักหนาล่ะพี่น่ะเห่าซะเมื่อยละนั่นน่ะมาแล้วค่ะ แมนบอกว่าพี่บุญมาดูซะก่อนชามมันยังไม่หมดเลยเดี๋ยวยายตีเอา <laughs> กินข้าวเหลือไว้ให้นกเอี้ยงนะคะ 2-3 เม็ด มาดูของพี่บุญบ้างแพนด้ามาจัดการพี่บุญบอกน้อยฉันไปนิดเดียวกลับมากินของฉันเกลี้ยงเลย น้องกินเหลือไว้ก็เลยไม่กินแล้วนะคะเดินสำรวจดูแล้ว ตะมุตะมุยไปชามน้องปลาแมนละ ชามเจ้าแมนยิ่งไม่มีอะไรเหลือสักอย่างเลย <laughs> พี่บุญมัวแต่ไปทำหน้าที่อยู่นะคะน่ารักไหมคะ กลับมาน้องเขากินเหลือไว้นิดเดียวติดชามไว้ให้นกเอี้ยงไปดูชามน้องแพนด้ายิ่งไม่เหลือใหญ่เลยค่ะ น่าสงสารพี่สาวจังเลย พี่สาวกลับมาได้กินนิดเดียวเองค่ะ พอกินได้ใช่ไหมลูก พอกินได้ยายกินช้าหน่อยนึง พอเป็นพิธี ของตัวเองเหลือเยอะกว่า ของน้องบุญเขาจะมีอาหารที่เป็นอาหารเม็ดนะคะเราจะให้เขาเยอะกว่าเพราะว่า จะลดพวก ข้าวเนาะให้น้องกินหัวอาหารแทนนี่ค่ะ พี่กลับมาน้องก็กลับมาด้วยค่ะ มาเล็มชามของปาแมนไม่มีก็เลยไปค่ะไม่มีการทะเลาะกันแล้วค่ะ ไปละไปด้วยกันและจะไปช่วยกันทำงานน่ารักไหมคะเวลาทำงานเขาทำงานกันเป็นทีมค่ะแต่เวลากินนี่ จะพยายามอ้าวหายไปแป๊บเดียวพี่บุญซัดเกลี้ยงแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่คือความน่ารักของเจ้าหมาน้อยบ้านเรานะคุณสุกัลยาแล้วก็ FC ทุกท่านค่ะดูสิคะเด็กๆเขากินกัน พี่บุญเนาะ พี่บุญเดี๋ยวยายเอานี้ไปให้เอาของน้องด้าไปผสมชามพี่แมนเนาะ ของพี่แมนมันเหลือน้อยเนาะอ่ะพี่บุญจ๋าพี่บุญอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวยายวางกล้องก่อน กระแทกกุกกักกุกกักท่านผู้ชม เกรงใจท่านผู้ชมเนาะอันนี้หนู กินอันนี้นะ ของน้องด้านิดนึงมาลูก ไปกินนะคะ พี่สาวไปทำงานมา กลับมาขอเลียของน้อง <laughs> เหลือคนละนิดละหน่อยให้พี่ได้เลีย ที่เหลือเป็นของนกเอี้ยงนะลูกเนาะไป เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในสวนกันสักหน่อยไหมลูก พาท่านผู้ชมไปชมซิวันนี้ใครเขามาเกี่ยวข้าวกันตรงไหนกันบ้างเนาะไปพี่บุญไปไหนลูกไปกินน้ำก่อนเหรอไปพาท่านผู้ชมไปชมสวนกันหน่อยไหม ดากับแมน ยังรอพี่บุญอยู่ค่ะ พี่บุญเขาจะมาไหม ถามพี่บุญเขาซิเขาจะมาไหม เขาเดินไปกินน้ำแล้วอะฮะพวกหนูรอหัวหน้าทีมอยู่เหรอ รอพี่บุญครับ ไปชมสวนกันมาลูกมาไปชมกันไหมครับวันนี้ แดดไม่มีเลยไม่สวยหรอกแพนด้านั่งแล้วนะคะแต่ปาแมนบอกว่าไปเถอะป่ะเดี๋ยวแมนพาไป ดาก็บอกอ่ะงั้นเราไปด้วยไปเลยครับไป เร็วเร็วเร็วเดินนำเดินนำ แมนมาทางนี้เหอะนี่ลูกมา แมนไม่ยอมค่ะวันนี้แมนบอกว่าพาไปทางนี้ดีกว่ามาไปทางนี้ก็ไปไปได้ไป แต่พี่แมนพามาโอ้หัวเราะหัวเราะคุณสุกัลยาหรือ FC ท่านไหนส่งสติกเกอร์ลอยขึ้นมาสวยเชียวค่ะ ดูสวนฝั่งนี้ก็จะมีมะขามค่ะโอ้โห สุดจะดกเลยค่ะมะขามตอนแรกนึกว่าเป็นมะขามหวานปลูกไปมานะคะอุตส่าห์ทนุถนอมนำมาจากโน่นเลยจากไอ้แสนรู้หวัดดีลูกกินข้าวยัง วันนี้มี อะไรกินบ้างลูกดูพี่แมนค่ะเจ้าด้ากับพี่แมนเขาพามาฝั่งนี้นะคะพี่แสนรู้วันนี้คุณสุกัลยาด้วยดูเอามาทำท่านี้ได้ไงอ่ะ ป่ะไปฝั่งนี้กันด้าครับไปครับ ไป ด้ากับแมนนะคะเชิญชวนท่านผู้ชมมาฝั่งนี้กันมาค่ะมาฝั่งนี้มีมะพร้าวค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เด็ดกินกันตอนนี้ก็ลูกก็แก่แล้วนะคะ กินได้แล้วค่ะก็เด็ดไปทีละ2 ลูกบ้าง3 ลูกบ้างเนาะ เรา ปลูกไม่ได้ดูแลเยอะบอกตรงๆเลยท่านผู้ชม ปลูกตามธรรมชาติ <laughs> เพราะว่าเจ้าของคนปลูกไม่รู้เรื่องในการดูแลต้นไม้บอกตรงค่ะ รู้จักแต่ว่าให้น้ำ นะคะ เอาน้ำเอาดินเอาอะไรพวกปุ๋ย นั่นมาให้นิดหน่อย ส่วนอันนี้เป็นฮอลแลนด์ค่ะ ฮอลแลนด์นี่ก็ออกลูกตามความพอใจของเขาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าลูกใหญ่มากหวานจริงๆค่ะฮอลแลนด์นะคะ นี่ก็เกิดจากเราไปซื้อต้นพันธุ์ที่เขาเพาะแล้วค่ะ ยายเพาะเองไม่เก่ง ยายก็ไปซื้อมาเลยนะคะ ต้นหนึ่ง10 บาทค่ะ ปลูกมา3 ปีนะคะ ก็ได้กินอยู่ตลอดเลยค่ะไปส่วนทางนี้เงาะค่ะ ก็คงจะใกล้แล้วเพราะว่าปลูกมา3 ปีเหมือนกันค่ะ โตเยอะแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แมนด้าครับวันนี้แมนด้าอยู่ไหนเอ่ยให้ชมต้นเงาะสูงเสียดฟ้าแล้วนะ ปีนี้คงได้ติดลูกกันละค่ะแมนด้าด้าครับพี่มาแล้วออกไปแล้วค่ะวิ่ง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 กลับไปหาพี่บุญแล้วส่วนปลาแมนยังเลาะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ไปตามปลาแมนกัน เดินอย่างว่องเลยปลาแมนไม่รอเลยค่ะ อะโวคาโดใหญ่ก็ปลูกนะ เนี่ยค่ะดูไว้ว่าจะโตไหมก็โอเคบีคนอีสานสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะลูกที่เข้ามาทักทายพร้อมกับฝากไลค์ไว้ให้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขจ้า กินข้าวยังลูกเช้านี้ นี่ก็ส้มโอค่ะ ส้มโอขาวแตงกวานะคะเนี่ยจะเก็บได้ละเพราะว่าสีเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ย นะคะโหลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยใกล้แล้วนะผิวก็เปลี่ยนแล้วด้วยเนี่ยตาถี่ออกมาเยอะแล้วอ๋อทำไม ลูกใหญ่แท้ <laughs> ขาวแตงกวาอันนี้นะคะ รับประทานแล้วครับกับลาบโอ้โหอร่อยเลยนะคะ ดีค่ะดีมีลาบกินผักด้วยนะ เครื่องจุดธูปทายหวย <laughs> ไป เราไปชมต้นไม้น้องบีบอกไปจุดธูปกันได้เลขอะไรบอกท่านผู้ชมบ้างนะ เขียนฝากไว้ให้ท่านผู้ชมด้วย ท่านผู้ชมนั้นกินข้าวแล้วค่ะกินหมูหยองโอ้ กินหมูหยองเหรอคะ มีต้มยำมีผัดผักอะไรบ้างก็จะดีนะลูก มีต้มมีแกงมีผัด อันนี้มูซันคิงนะคะ หน้าพี่แมนตรงนี้คือมูซันคิงค่ะ ขอบคุณที่ top fan ทั้งทุกท่านนะคะเข้ามารับชม แมนด้าเขากลับบ้านแล้ว ด้ากลับบ้านแล้วเหรอยาย ด้าไม่มาดูน้ำกับแมนเลย แมนจะนั่งดูน้ำค่ะท่านผู้ชมถ้าเกิดยายมาด้วย น้องบีนะคะ บอกไว้ว่าได้ตัวเลขมา 412 นะครับ ใครต้องการจะเสี่ยงโชคก็ขอบคุณน้องบีนะคะ <laughs> น้องบีคนไปที่วัดเยอะเลยเหรอคะไปจุดดูเลขกันเยอะเลยเหรอคะน้องบี บอกท่านผู้ชมนะว่าน้องบีฝากเลขไว้ว่า 412 วัดชื่ออะไรนะน้องบีเผื่อมี FC อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแวะเข้าไปทักทายกับน้องบีที่วัดเนาะ นี่คือปลาแมนของเราพาชมสวนค่ะปลาลูกปลาเดินมาทางนี้มา เดินมาเดินมาให้แมนจะ มาดักรอยาย สักไกลเลยวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ16ท่าน7ไลค์ เป็นกำลังใจนี่ยายปลูกต้น มังคุดนะคะปลูกที่ไรต้นเตี้ยทุกทีเหมือนคนปลูกเลย <laughs> อันนี้ก็คงจะ เท่าไหร่เนี่ย เอาธูปมาจุดที่บ้านครับใต้ต้นมะนาว <laughs> จุดกลางวันเหรอคะหรือว่าเขาจุดกันเวลาไหน ไปเอามายังไงโอ้โหนี่ทุเรียนหมอนทองของยายนะคะพอหมดหน้าฝนนะแตกใบอ่อน ขึ้นมาอีกโอ้โหเรียกว่าเยอะมากเลยนะคะโอ้ทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ยต้นนี้นะคะ แตกใบอ่อนเยอะเลยปีที่แล้วเขาก็ออกลูกแล้วนะคะแต่ว่าออกแล้วก็หลุดนะคะเนี่ยกิ่งเขาก็ประมาณนี้แหละ เพิ่งไปได้ทุก เสี่ยงมาธูปเสี่ยงเหรอคะเพิ่งไปได้มาเอามาจุดที่บ้าน <laughs> น้องบี เอาแต่พอดีนะลูก เอาแต่พอดีนะ เอาแต่พอดีใช้วิจารณญาณในการ เล่นนะลูกนะ นี่ก็ต้นนี้โอ้โหลิ้นลับแลก็แตกยอดอ่อนเหมือนกันค่ะโอ้แตกยอดอ่อนกันเยอะจังเลยโอ้โหดูแต่ก็โดนแมลงแกะแงะอะไรเขาเรียกอะไรนะแมลงเจาะไม่ใช่แกะแงะดูที่คะเนี่ย แมลงไม่เห็นตัวเลยมาตอนไหนเนาะ มาเจาะใบ แต่ใบยังเยอะอยู่เจาะไปนิดเดียวพอแล้วนะ พอดี ตรงกับน้องบีนะคะบอกว่า พอดีตรงกับเลขตัวเองครับเพิ่งซื้อ42มา ซื้อมานานแล้วครับว่าจะเสี่ยงเลขท้าย2ตัว <laughs> ท่านผู้ชม มาชม คลิปวันนี้ได้ รู้เรื่องเลขด้วยนะวันนี้เนาะ เจ้าบีน้องบีคนอีสานของเรานะคะ ใครอยากติดตามน้องบีก็เข้าไปที่ช่องน้องบีคนอีสานนะคะเขาก็จะมีคลิป น้องหมาบ้างคลิปเรื่องราวอะไรของเขาบ้างนะคะให้ชมกันส่วนของยายก็จะมีนี่แหละค่ะอันนี้ออกปลีตั้งแต่วันที่25นะยายบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่25นี่ก็6วันแล้วค่ะเขาก็ยัง ไม่บานนะ กาบใบยังไม่หลุดออกมาค่ะ น้องบีทักทายท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ยายให้ดูหัวปลี เอาแทงเป็นเลขเป็นหวยสิน้องบีเลขอะไร <laughs> เห็นไหมเนี่ยปลีเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ปลีหนึ่งนะน้องบี ตรงนี้นะ อีกหนึ่งปลีเนี่ยนะ บานวันที่เอ้ยโผล่ขึ้นมาวันที่24นั่นแหละ วันที่24นะ พอ25ก็เห็นชัดขึ้นเนาะ นี่ก็ไล่ลงมา24เอ๊ะ จะ42ตรงกับน้องบีเลยนะเนี่ย 24นะ เนี่ยค่ะ แล้ววันนี้วันที่31แล้วเขาก็ได้เท่านี้นะ ส่วนอีกต้นหนึ่งมีอีกนะน้องบี มีสองปลี อีกหัวหนึ่งอยู่นี่แล้วยายพาไปดู เนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นก่อนเนาะ วันนี้ก็เลยย้อยลงมาเยอะแล้วค่ะ กาบกำลังจะแทงเป็นดอกออกมาให้เห็นแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็อีกอันที่3บานเมื่อไหร่ก็จะมีเห็นดอกข้างในเขาแล้วนะคะ นี่ก็คือ3นะคะ เล็กแอนวานสวัสดีค่ะ Bonjour good morning ค่ะ เล็กแอนวาน Bonjour เล็กแอนวานนะคะ ก็ทักทายเป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่ายายก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่เป็น ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนเนาะทุกท่านเลย Thank you so much for coming. I would like to give a huge thanks to Lek and One and other friends around the world นะ ให้ดูปลีกล้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายก็จะเอากล้องมาตั้งเพื่อที่จะดูนกกินปลีนะคะ นกกินปลีอกเหลืองนะ ยายคิดว่าเขาจะมาแต่ไม่รู้เขาจะมาไหมนะ ต้องรอให้ดอกข้างในบานโผล่ออกมาก่อน เขาก็จะมาตอมละ เราก็จะได้เห็น เพราะว่าตรงนี้จะถ่ายเก็บภาพได้ง่าย เพราะเขาอยู่ไม่ได้อยู่ริมน้ำนะคะ เขาอยู่บนพื้นตรงนี้ ก็จะเห็นตั้งกล้องประมาณบริเวณนี้แหละ เผื่อเราได้ดูนกอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่กินปลีอย่างเดียว ยายก็จะมาให้ชมกันนะคะ อันนี้ก็ชมอยู่บริเวณนี้ก็คือลานวิ่งของยายค่ะ ยายก็จะวิ่ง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 รอบนะคะ 40 นาทีนะคะ เอาตามที่เขาเรียกว่าอะไร ควบคุม ต้องการที่จะให้เรื่องของหัวใจกับปอดนะคะทำงานได้ดีมันก็จะช่วยให้เรื่องอื่นทำงานดีไปด้วย ถึงตรงนี้ก็จะเป็นต้นส้มค่ะ อันนี้ส้ม ส้มโชกุนนะคะ ส้มโชกุนออกดอกมาเยอะๆแล้ววันนี้ก็เป็นลูกแล้วค่ะเนี่ยออกลูกเล็กๆให้เห็นได้ให้เราได้เห็นกันแล้วนะคะท่านผู้ชมคงจะเห็นเนาะยายเป็นคนชื่นใจกับต้นไม้เวลาเขา มีพัฒนาการอะไรต่างๆนะคะจะได้กินไม่ได้กินยายไม่รู้ละแต่ว่ายายอยากเห็นไอ้พวกที่เนี่ยค่ะเขาออกลูกมาขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ฝากกำลังใจเข้ามาหาเรา ให้เราได้ ชื่นอกชื่นใจเนาะยายก็มีส่วนเล็กๆพอที่จะพาท่านผู้ชมมาเปิดหูเปิดตากับภาพบางท่านอาจจะอยู่ในตึกในอะไรเงี้ยนะคะอาจจะอยู่ท้องทุ่งอาจจะ ไม่ได้ทำสวนยายก็ไม่ได้มีสวนเยอะก็จะมีต้นละเล็กละน้อยนะคะอย่างลิ้นจี่เนี่ยตอนนี้ก็คือลิ้นจี่นะคะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยลิ้นจี่ ยายก็เอามา2ต้นเหมือนกันค่ะปลูกเป็นเพื่อนกันนะแต่ลิ้นจี่เขาไม่ชอบน้ำขังค่ะน้ำมาทีไรเขาก็จะ ดูนิ่งไปนะคะแต่ตอนนี้เขาก็น้ำแห้งแล้วเขาก็จะดี แตกใบอ่อนแล้วนะคะ ชมสวนกันอีกแล้วท่านผู้ชมบอก สวนมะม่วง มะม่วงอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่คือต้นมะม่วงที่ได้กิน เป็นน้ำดอกไม้ค่ะยายจะมีเฉพาะน้ำดอกไม้นะคะ โน่นก็ข้างหน้าเราก็จะเป็นทุเรียนที่ปีนี้ก็คงจะติดลูกละค่ะปีที่5ของเขาแล้วเนาะส่วนอันนี้เพิ่งจะปลูกปีนี้ค่ะปลูกเดือนหนึ่งแล้วค่ะได้เดือนหนึ่งแล้วคือลองกองนะอันนี้ลองกอง ก็โตดีค่ะโตเป็น แตกใบอ่อนขึ้นมาเยอะอีก จากวันที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็โตขึ้นมาเยอะ ยายก็เดินถอยหลังเอาเพราะว่า มามุมนี้จะ ไปข้างหน้าก็จะ ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยมาถึงตรงนี้ก็จะมีอยู่ลูกเดียวนะคะเพราะว่าลูกอื่นยายเก็บไปกินแล้วนะรสชาติดีจริงๆท่านผู้ชมรู้จักไหมคะนี่คือต้นอะไร เดี๋ยวยายจะไป เปิดถุงให้ดูนะ นั่นแน่ นั่นนะคะ ลูกอะไรเอ่ยท่านผู้ชม ใครรู้ ใครรู้จักบ้างทายเข้ามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะลูกอะไรคะ สวยนะนี่เห็นไหม ลูกหอมด้วย หอมด้วยนะ เอานิ้วไปสะกิดผิวเขานิดนึงค่ะ นี่คือเดี๋ยวยายบอกเลยนะคะนี่คือส้มเช้งค่ะ ส้มเช้งก็ปลูกมาเข้าปีที่4นะคะเนี่ยได้กินลูกแล้วค่ะอันนี้เหลือลูกสุดท้ายของต้นเขานะคะเขาเป็นทีหลังเขาก็เลยยังไม่แก่จัดแต่ก็จวนแล้วค่ะข้างบนเริ่มจะเหลืองเหลืองหน่อยแล้วก็จะเหลือยะอยู่ด้านข้างนี้นะคะยังไม่แก่ยายก็จะห่อไว้เหมือนเดิมนะ ห่อทำไมล่ะยาย <laughs> ยายกลัวแมลงเข้าไปกินก่อนที่เขาจะโต คุณอัมพร สวัสดีค่ะ ดีทักทายกันนะคะ คุณอัมพร คุณอัมพรสินที่เขต ขอบคุณมากค่ะ เข้ามาตอนที่น้องๆเข้ากินข้าวเสร็จแล้วเนาะ คุณอัมพรไป โปรดติดตามรับชมนะคะ เข้าไปรับชมน้องในช่องของ PPB Channel ได้นะคะ น้องนี่ก็คือน้องหมาของเรานั่นแหละค่ะ เจ้าแพนด้าปาแมน แล้วก็มีบุญอดีตหมาจรที่ยายเก็บเขามาเลี้ยงค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงมา แพนด้าปาแมนนี่เลี้ยงมา 10อ๋อไม่ใช่10พูดผิด เลี้ยงมา5 ปียายคิดเรื่องอื่นอยู่ขออภัยนะคะ ยายกำลังอยากจะให้ชมทุเรียนก็เลย คิดเยอะไปหน่อยนี่ก็คือทุเรียนหลงลับแลที่ยายปลูกเมื่อวันที่5นะคะ ปลูกไว้ก็มีเจ้าปลาแมนแพนด้ามีบุญนั่นแหละมาช่วย นี่ก็ถึงวันที่31แล้วนะคะ เราก็จะเห็นเติบโตขึ้นมามีแตก ยอดเล็กๆออกมาแล้วนะคะ เห็นนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ดินตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเราจะเอาพวก หินมาใส่หินคลุก ด้วยความที่ยายไม่เข้าใจว่าหินเนี่ยเขาเอาไว้ปูพื้นเทพื้นนะยายเอามาจะมาคลุกกับดิน เพื่อที่จะทำที่ปลูกทุเรียนปรากฏว่าทุเรียนที่ยายเอามาปลูก2ต้น ตายเรียบอยู่ตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็ทิ้งไว้เป็นปี2ปีแล้วค่ะ ยายเลยไปเอาหลงลับแล มาอีกคู่หนึ่งนะคะ พร้อมกับตัดกอที่ตอไม้ตรงนั้นเนี่ยตอตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นเนาะตอที่ยายชี้เนี่ยค่ะเนี่ยแหละตอเนี้ยก่อนนั้นก็จะเป็นต้นมะขามเทศใหญ่มาก ปลูกทุเรียนตรงนี้ก็เลยไม่โตค่ะเนี่ยพอตัดออกแล้วทุเรียนโตทะลึ่งขึ้นมาพรวดเลยค่ะ ดีจังเลยนะคะ นี่ตอนนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วยายก็เลยเอาดิน เอาพวกหญ้านี่แหละมา ผสมกันคลุกไว้ปลูกทุเรียนเพิ่มอีก2ต้นเนาะเป็นพันธุ์ใหม่ที่มันไม่มีพื้นที่เหลือที่จะปลูกมากกว่านี้แล้วนะคะ ก็2ต้นนี้ก็ เต็มพื้นที่พอดีสำหรับวันนี้ยายก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับบรรยากาศที่หน้าต้นทุเรียนเรานี่เลยเนาะ เดี๋ยว เอา วิ่งกันพล่านเลยค่ะลูกๆได้ยินเสียงคนเขาจะมาเกี่ยวข้าว <laughs> ได้ยินเขามาจะเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เลย ไปส่งเสียงฮ้อแห่กันไม่ตามยายเลยค่ะ ตามแล้วก็เดินวิ่งรีบวิ่งกลับบ้าน เพราะว่าคิดว่า จะรีบไปทำงานกัน <laughs> ยายก็ทำงานของยายไปเขาคงว่างั้นนะคะ งั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมไปเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องของเรา PPB Channel ก็ต้อนรับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมดูน้องหมากินข้าวเช้ากัน แล้วก็ คุณผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศมันทะเลาะกัน <laughs> หยุมหัวกันด้วยค่ะ ก็เป็นธรรมชาติของเด็กๆเขาเนาะท่านผู้ชมมีเวลากินข้าว ค่ะของใครเหลือปลาแมนแพนด้าเขาก็มักจะมีอาการกันแบบนี้ค่ะเพราะเขามาด้วยกันเนาะเป็นน้องหมาจรที่กำพร้าแม่ แล้วก็มาพร้อมกันมาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็เติบโตมาก็เหมือนอยากจะต่างตัวก็ไม่มีใครยอมใครเนาะ แต่ว่าพี่บุญเนี่ยจะเป็นพี่หมาจรที่ยายเอามาก่อน 2 ปี พี่บุญ 7 ปีแล้วค่ะ ส่วนน้องแพนด้าปลาแมนก็ 5 ปี วันนี้ก็ได้ชมพวกเขากินข้าว แล้วก็มีทะเลาะกันนิดหน่อย <laughs> พอที่จะได้มีสีสันเนาะแต่ก็ไม่ได้ลงมืออะไรกันนะ ไม่ได้หยุมหัวกันหนักวันนี้ก็เลยพาเดินชมสวนกัน ค่ะเขาทำงานกันแล้วค่ะ ส่งเสียงกันลั่นและ ยายก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับ PPB Channel เอาข้าวให้น้องหมาที่ยายเลี้ยงไว้ 3 ตัวได้กินกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย เด็กๆทำงานกันบ้งว่างบ้งว่างเลยนะคะ เพื่อนก็ทักทายมาคุณสุกัลยาขอบคุณมากค่ะ ก็มาบอกว่าจ้าบ๊ายบายนะคะ เช่นกันก็ขอบคุณทั้ง 22 ท่าน แล้วก็ 8 ไลค์ที่ ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆในบ้านสวนเล็กๆของยายนะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายทั้ง 22 ท่านค่ะ